ใส่บาตรพี่น้อง พระกำลังมา
หมูเขาบอกเอาว่าตัวพวกแกสบู่
พระ สี่องค์เนาะบ่หลาย บรรยากาศทางเช้าๆเย็น อากาศดี คนหลายครับใส่บาตร เป็นหลายครับ คนหลายหลาย
เราจะมีเยอะห้าสิบบาท
เป็นสี่แยกคนหลายๆ เป็นสี่แยกคนละเยอะ เขางามคักติปะวิ
เจ็บหัวเข่านี่
<laughs> เจ็บหัวเข่า
หลายปีแล้ว
ข่อยก็ยังเจ็บ
หัวเข่าไปบ่ได้หาอยู่แต่เฮือน
เมื่อวานไปส่งหน่อยนึงมืดมือโอ้ยเกือบตาย ขอภาพหน่อยเด้อหลวงตาเอ้ย
เอาไปหยังเอาไปขาย
<laughs> ขอภาพหน่อยหลวงตาขอภาพหน่อย
เอายอดเอายอด
โอ้ยเนาะ
เราไปเอายอด
เออ บ่ได้ขึ้นไล่ไหมไง ติ๊กต็อกต้องขึ้นไล่ โอ้ยเนาะหลวงตาเอ้ย
ตลาดเลยสี่สิบบาท
ใส่บาตรเด้อ โอ้ยหลวงตาหน้ากระแตอันนี้ บ่บึนเบิ่งวะ ฝ่าวหลาย กลางคืนไหมเมื่อคืนนี้ โอ้โหยอ่อนบาปเด้อ มึงนอนกลางแว่งไหมหลวงตา งูให้ลูกมัน สาในเด้อพี่น้อง สาธุ
หมูน้องก้อยมาบ่ได้มาใส่บาตร
โอ้ยเจ็บ นั่งบ่ได้
เขาบ่มาก็สิบ่ได้ไป